เงินเดือน 25,000 มีบ้านติดเมกาบางนาได้จริงเหรอ ใครที่เป็นสายมูบ้านเลขที่ 99/468 อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยแน่นอน เดินเข้ามาด้านหน้าบ้านจะเห็นว่าเราปูแผ่นหินทางเดินเอาไว้ให้ สามารถนั่งเล่นตรงด้านหน้าบ้าน หรือว่าชานด้านล่างก็ได้นะ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ค่อนข้างจะร่มไม่มีแดดแรง เข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นก่อน บ้านหลังนี้เราทำผนังตกแต่งฉากทีวีซ่อนไฟให้ด้วยนะ ถัดมาจะเป็นโซนทานข้าวสามารถวางโต๊ะ 4 หรือ 6 ที่นั่งก็ได้ ห้องนี้อาจทำเป็นครัวในบ้านหรือเอาไว้ใช้เก็บของ ห้องน้ำชั้นล่างเราเปลี่ยนกระจกบานใหญ่และสุขภัณฑ์ใหม่ ห้องนอนทั้งหมดจะอยู่ที่ชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้อง มาดูกันที่ห้องแรกห้อง master ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่และยังเห็นวิวสวนอีกด้วย วางเตียง 6 ฟุตแล้วยังมีพื้นที่โล่งๆ เหลือให้ทำโซนแต่งตัวได้อีก ห้องนี้มาพร้อมกับระเบียงและห้องน้ำส่วนตัว กระจกเต็มบานฉากกั้นอาบน้ำและเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ห้องนอนที่ 2 ขนาดก็ไม่เล็กสามารถวางเตียง 6 ฟุตได้ ห้องนอนที่ 3 เหมาะกับตอนลูกแยกห้องนอน หรือใครจะเอามาทำเป็นห้องทำงานก็ได้ แถมไฟ chandelier และติดวอลเปเปอร์ทั้งหลัง
สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัว มองหาบ้านที่มีความปลอดภัยให้กับคนที่เรารัก location บ้านหลังนี้อยู่ใกล้เมกาบางนาเพียงแค่ 10 นาที หมู่บ้านของเราอยู่ติดกับถนนใหญ่ 4 เลน เดินทางสะดวกมาก ส่วนตัวบ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับสโมสรและสวนสาธารณะส่วนกลาง ตัวบ้านเองเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว ผนังไม่ติดใคร เนื้อที่ 35 ตารางวา ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 20,000 กว่าบาท ก็สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้แล้ว ใครสนใจติดต่อ UHome ตามหน้าโปรไฟล์หรือทักแชทเรามาได้เลย